มันทำดูมันทำ ดูดูมันทำ อย่าโชว์อย่าโชว์อ่า
ยางพังหมดอ่ะ
<laughs> เอาเองทำทำไมไม่ได้ทำ
เป็นสูตรมันเป็นสูตร
ฮะ
มันเป็นสูตร
อ่า เอะกลัวมันจะล้มอีกเราต้องดัดมันก่อน อ่านะครับต่อไปก็เครื่องนะครับ <laughs> แกนเกียร์นะครับดู แกนเกียร์คด แกนเกียร์เบี้ยวอย่างมากเลย
เราจะเลี้ยงขุดเรือ
อ่านะครับตัวนี้ตัดจาก โครงเดิมตัดจากตัวถังเดิมนะครับเอามาใส่ นี่นะครับดูแล้วก็เหมือนของเดิมเลย ออกแบบ ฝีมือนะครับนี่ <laughs> โยร้านตัวเองนิดหนึ่ง อ่าเจ้าฟิวนะครับได้ดูผ่าน YouTube ก็ บอกแม่ด้วยว่าช่างดำเนินการแล้ว พอทำเสร็จก็จะล้างอัดฉีดให้ มีหลายรายการนะครับที่ดัดไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยน อ่านะครับกระบอกนะครับจัดใหม่เลย เพราะว่าอันเก่า ล้มเสร็จแล้วก็เบี้ยว ก็เลยจัดชุดกระบอกใหม่หนึ่งพร้อมแกนนะครับหนึ่งชุดเลย ถ้าดัดบวกค่าดัดแล้วก็ค่าเปลี่ยนซีลไปก็ เท่ากับกระบอกใหม่พอดี ตัวนี้ครับผมขอบคุณครับ
โอ้เปลี่ยนโค้งใหม่เลยครับ เละเลย
นี่
ต้นไม้ไม่ยอมหลบ
ต้นไม้พวกนี้ดื้อเนาะ
รถโอ้โหแบบกระบะ
<laughs> ดีดีที่คนไม่เป็นไรมาก
คนไม่เป็นไรครับ
ครับ อืม ส่วนคันนี้ก็เหมือนกันนะครับต้นไม้ไม่หลบ ขนาดบีบแตรให้แล้วนะครับต้นไม้ยังเฉยๆเลย อ่าส่วนเครื่องก็ต้องพาไปข้างหนึ่ง เพื่อเปลี่ยนแกนเกียร์นะครับ แกนเกียร์คด งอเอาไม่ได้เลย ก็เลยต้องพาไปข้างหนึ่ง ประกบเรียบร้อยนะครับนี่ ย้ำทุกตัวนะครับความแน่นหนาเท่ากัน เว้ย มามามาดีครับ ใกล้ความจริงนะครับ ส่วนเครื่องก็ได้ยกขึ้นมาแล้วนะครับ คนซ้อไปหน่อยนะนี่จอน จานดิดก็เบิกใหม่นะครับโอ้ร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยมีจำหน่ายนะครับ จานดิดเดิมๆแท้ๆเดิมๆนะครับ มีพร้อม คันนี้หลายรายการอยู่ อ่ะล้อหน้าก็เปลี่ยนซี่ลวดใหม่นะครับ เพราะว่าอันเก่าเบี้ยวไปเลยนะครับ ขับไม่ได้เลยล้อมันกระโดด อ้าวฟังเสียง ไม่ได้ซ่อมเครื่องนะครับแต่รถอุบัติเหตุมาก็ต้อง ทดสอบสักหน่อย เอาใส่เกียร์ได้ครบไหมนี่ขาเกียร์เบี้ยวเอาใส่ที่ว่าง หนึ่ง ไหนเกียร์สองอยู่ไหนไม่ออก สาม สี่ อ่ะหลอดไฟเกียร์ขาดใช่ไหม อืม โอเค อีกลองไปชี้ที่ตรงไหนแล้ว เดินไปชี้หัวน็อตเลย อ๋อโอเค อ๋อหัวน็อตตัวนี้ถอดไม่ได้นะครับ เอาคอกรองเลสไปว่าจะไปใส่เองนะครับน็อตใส่ถอดไม่ได้หลายตัว
แม่เราบ้านนี่
เอาฟังนี่
อันนี้บ้าน
ตัวเดียวใช่ไหม
ตอนนี้ก่อนนะคือตอนนี้
อืม เดี๋ยวนิ่มเนอะแค่นี้ เอ้ตัวดันรถมาหน่อยตัว
จับรถตุ่ม
ตัวดันรถมาแค่นี้ ไปดันรถมาหน่อย
ด้านทางไหน
จับ
ดันมานี่
จับตุ่มดันเออจับ
หาเอ็งไปยืนทางนู้นแหละ ออกเลยโป๊ะ น่าจะยาก เอ็ง ขับรถมาอย่างไกลนะนี่ จากปังกูซิตี้นะมานี่เพื่อ มาให้คลายน็อตแค่ตัวเดียว
อันนั้นด้วย
เออสองตัว ไอ้ทางนู้นสงสัยต้องเอาเอาช่วยดันมาแล้วมั้งลองดูก่อน
จากคน
ถ้าไม่ได้ก็ช่วยยันจากนู้นแหละ ทางนู้นได้ได้ไหมถอดได้ยัง
อันนี้ไม่ต้องถอดเนี่ย
เออได้แล้วอ่ะ
โอ้รึงกัน อ่ะ
เอาตัวละยี่สิบ
สิบเออ
เพลียตกใจเลยตัวละยี่สิบ บริการฟรีนะครับลูกค้าของเราเอง ได้คอกรองเลสไปนะครับแต่ก็ถอดน็อตใส่ไม่ได้ อ่าโอเคนะ
ครับ
เออฟรีไป อ่าเจ้าฟิว ทีหลังอย่าขับลมอีกเด้อบอก บอกไว้ แล้วบอกแม่ด้วยให้มาเอาได้เลย เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับแต่พรุ่งนี้ก็จะ ล้างอัดฉีดให้ บริการล้างอัดฉีดให้นะครับพรุ่งนี้ สำหรับคันนี้ อ่ะ คันนี้ก็เรียบร้อยนะครับรอพรุ่งนี้เขียนบินเช็คบินดูว่าเท่าไหร่ ก็แค่นั้นนะครับ เพราะทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกับพรุ่งนี้ก็จะล้างอัดฉีดให้สักหน่อย อ่ะพวกเราเก็บเครื่องมือนะครับเคลียร์ร้านเพราะว่า ขณะนี้ก็สิบเจ็ดโมงกว่าแล้ว อ่ะเคลียร์ ของมาพอดีอุตส่าห์พูดถึง อ่ะเป็นไงรถแม่เองดูแล้ว ตอนแรกนะครับแม่เองบอกว่ายังไงนะถ้าซ่อมเสร็จ
จะขายครับ
เออก็แม่เองคิดว่าสภาพมันคงจะไม่ได้ใช่ไหม แต่พอซ่อมเสร็จแล้วเองมองไปเป็นยังไง
เหมือนเด็ก
เออสวยไหมอ่า เองเองจะขี่ล้มอีกไหม
อืมผมไม่ขี่ไม่ขี่
<laughs> อ่ะทดสอบรถแม่เองนะสิว่าจะเป็นยังไง ขับเลยซับดูเลย โชว์ไหมนี่หรือขี่ธรรมดาที่จะโชว์
ขี่ธรรมดาดีกว่า
<laughs> เอ็งจะโชว์หน่อยไหม
ยี่ลองยกแล้วเดี๋ยวมันเหมือนแบบ มันตึงแบบไอ้นั้นขึ้นเลยอ่ะ
ครับ อ่าลองยกล้อโชว์หน่อยสิรถใหม่ เป็นไง
ไปมันก็เหมือนเดิม
เอ็งจะทำอะไร จะทำอะไร
อยากลองยกล้ออีกครั้งหนึ่งครับ
<laughs> เอาขี้เกียจซ่อมเลย
นี่ผมยกดีแล้วผมเสียแล้ว
อันนี้เฮ้ยซ่อมยังไม่ได้จ่ายเงินขี้เกียจซ่อมอีก
ครับผมเสียแล้ว
อ่าโอเคจัด <laughs> เอ้ยเอ้ย อ่าในเมื่อเจ้าฟิวยังไม่เข็ดนะครับ ก็แค่ขอลองใหม่อีกนิดหน่อย มันทำดูมันทำ ดูดูมันทำ ดูมันโชว์อยากโชว์อ่า
ยางพังหมดอ่ะ
<laughs> เอาเองทำทำไมไม่ได้ทำ
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
ฮะ
มันเป็นสูตร
อ๋อ เอะกลัวมันจะล้มอีกเราต้องดัดมันก่อน ต่อไปมันไม่กล้าล้มแล้วแหละเองทำมันปะนี้ <laughs> โอ้ยเจ้าฟิวไอ้เหนื่อยกับเองนี่
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เนอะ อันนี้นี่นี่เป็นการดัดมันไว้ใช่ไหมอย่าให้มันดื้อใช่ไหม
กันกันอันนี้
กันอะไร
กันยันไว้ก่อน
เออลงยันให้มันให้มัน
กันเหนียวกันเหนียว
กันไม่ให้มันดื้อ หรือมันกันไม่ให้เราดื้อ
มันกัน
<laughs> อ่าโอเคครับอ่าฟิวคลิปนี้สวัสดีครับเออ รถมันกันไม่ให้เองดื้อแล้ว